คุณทักษิณอยู่เบื้องหลังหรือเจ้าของรัฐบาลชุดนี้หรือไม่อันนี้ก็ชัดว่าคุณทักษิณคือเจ้าของรัฐบาลชุดนี้การที่คุณทักษิณเคลื่อนไหวโดยไปขอร้องให้คุณเสรีพิศุทธ์ถอนฟ้องก็แสดงว่าเพื่อปกป้องคุณเศรษฐาไม่ให้โดนคดีจากที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์พูดเชิญตัวแกเนี่ยไปขอร้องให้ถอนคดีแสดงว่าอยู่ในอาการสุขสบายอยู่ที่ชั้น14เทียบกับวันที่ผมเข้าโรงพยาบาลผมเข้าโรงพยาบาลได้5วันแน่นหน้าอกแค่5วันอาการยังไม่ดีขึ้นหมอยังไม่สั่งให้กลับนะ
อือฮึ
อธิบดีต้องสั่งเอาเป็นเอาตายว่าเอากลับได้แล้วต้องเอากลับ
น้องได้ดูเรื่องของการให้สัมภาษณ์ของพลตำรวจเอกเสรี เตมียเวสได้ยังครับ
เห็นครับได้ดู สองครั้ง คือครั้งแรกก็แปลกใจที่ไปให้สัมภาษณ์ทีวีช่องหนึ่ง แล้วก็มีการพาดหัวข่าว ว่าคุณเสรีพิศุทธ์
ครับ
ได้รับการขอร้องจากคุณทักษิณ ให้ถอนฟ้อง คุณเศรษฐา ผมก็ตอนแรกก็จะแสดงความเห็นแล้วล่ะ พออีกครั้งหนึ่งก็มายืนยันในอีกรายการหนึ่งอีก แล้วก็บอกว่า เหมือนกับท่านพูดเหมือนกับว่า ช่องแรกที่พูดไปเหมือนกับเผลอไป
ครับ
เมื่อเผลอไปแล้วก็ช่วงที่สองก็มายืนยันความจริงว่าไปพบจริง
ครับ
ผลการไปพบจริงเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็เป็นประเด็นที่เป็นหลักฐานมัดคุณทักษิณได้ในสองเรื่อง เรื่องแรกเนี่ยก็เรื่องกรณีที่ข้อสงสัยว่าคุณทักษิณอยู่เบื้องหลังหรือเจ้าของรัฐบาลชุดนี้หรือไม่
อ่า
อันนี้ก็ชัดว่าคุณทักษิณคือเจ้าของรัฐบาลชุดนี้และเป็นผู้มีบารมีเหนือ รัฐบาลชุดนี้เพราะ การที่คุณทักษิณเคลื่อนไหว โดยไปขอร้องให้คุณเสรีพิศุทธ์ถอนฟ้อง ก็แสดงว่าเพื่อปกป้องคุณเศรษฐาไม่ให้โดนคดี
ค่ะ
และมีหนำซ้ำคุณเสรียังบอกอีกว่าคุณยิ่งลักษณ์โทรศัพท์ทางไกลมาขอในเรื่องนี้เช่นเดียวกัน
ค่ะ อ่า
เพราะอันนั้นเนี่ยคุณทักษิณปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่ได้อยู่ไม่ได้เกี่ยวรัฐบาลชุดนี้ อันนี้เกี่ยวแน่นอนคุณเศรษฐาก็เป็นเหมือนพนักงานบริษัทให้กับคุณทักษิณคนเดียวแค่นั้นคุณทักษิณเลยจำเป็นต้องปกป้อง
ค่ะ
กับสองเนี่ยผมคิดว่าที่คุณเสรีไปพูดว่า เมื่อนักข่าวถามว่าไป ที่ไหนเจอที่ไหนก็บอกไปเจอที่ชั้น14ก็แสดงว่าตอนนั้นที่เกิดเรื่องคุณทักษิณยังไม่ได้รับการพักโทษ
ค่ะ
เพราะการที่ไปพบที่ชั้น14ก็แสดงว่าคุณทักษิณอยู่ในอาการที่มีสติสัมปชัญญะครบ
คุยได้
คุยได้นั่งมอนิเตอร์ข่าวการเมืองได้เหมือนกับเป็นศูนย์บัญชาการเอาถ้าอย่างนั้นเนี่ยเป็นศูนย์บัญชาการมันก็จะรู้ได้ยังไงว่าคุณถ้าไม่ได้มอนิเตอร์ข่าวจะรู้ได้ไงว่าคุณเสรีพิศุทธ์ไปฟ้องหรือเรื่องมันดำเนินการไปถึงไหนก็แสดงรู้เรื่องหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เชิญไปอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ปปช.ที่กำลังดำเนินการเรื่องนี้ต้องสอบ
อ่า อือฮึ
เพราะแล้วก็ในส่วนของแพทยสภาที่จะเล่นงานที่จะสอบแพทย์เพราะหมอออกมายืนยันตลอดเนี่ยว่าป่วยวิกฤตป่วยวิกฤตมากโหจะเป็นจะตายต้อง
ตัวจริง
อาการหนักแพทยสภาสอบด้วยจรรยาบรรณแพทย์ด้วยแต่ว่าในขณะเดียวกันปปช.ต้องสอบเพราะปปช.สอบปั๊บเนี่ยเจ้าหน้าที่ของรัฐทั้งหมดจะต้องโดนจะต้องแสดงความรับผิดชอบ
ค่ะ
เพราะเมื่อถ้าหากว่าตรวจ สอบพบความจริงว่าคุณทักษิณไม่ได้ป่วยจริง อันนี้ก็ไปไล่เบี้ยว่าใครต้องรับผิดชอบบ้าง
ทีนี้ขอถามความรู้สึก
ครับ
เมื่อตอนที่ได้ดูเรื่องการให้สัมภาษณ์2 ครั้ง
ครับ
ความรู้สึกตอนนั้นเป็นเช่นไร
คือผมเนี่ยกับมาคุณทักษิณนะพูดจริงๆหลายคนก็ถามว่าทำไมผมก่อติด หรือกัดไม่ปล่อยคุณทักษิณคือจริงๆผมกับคุณทักษิณไม่ได้มีอะไรเป็นการส่วนตัวนะแต่ว่าทางการเมืองโอเคละมันความคิดแตกต่างกันเราก็ แสดงความเห็นกันแต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยผมเนี่ยมีส่วนได้เสีย ในฐานะที่ผมเป็นนักโทษเหมือนกัน
คือเปรียบเทียบกันไง
ใช่คุณทักษิณก็เป็นนักโทษคนอื่นอาจจะไม่รู้สึก คนอื่นอาจจะไม่ได้รับประสบการณ์ตรงไอ้ผมเนี่ยได้รับประสบการณ์ตรง
ครับ
เพราะสิ่งที่คุณทักษิณ แสดงออก จากที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์พูด ว่าเชิญตัวแกเนี่ยไปขอร้องให้ถอนคดีแสดงว่าอยู่ในอาการสุขสบายอยู่ที่ ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจเปรียบเทียบกับวันที่ผมเข้าโรงพยาบาล ผมเข้าโรงพยาบาลได้5 วัน แน่นหน้าอกเลือด วิ่ง ไม่สะดวกอะไรเงี้ย แค่5 วันอาการยังไม่ดีขึ้นหมอยังไม่สั่งให้กลับนะ อธิบดีต้องสั่งเอาเป็นเอาตายว่าต้องเอาเข้าเรือนจำต้องเอากลับได้แล้วต้องเอากลับ ต้องเอากลับกลางค่ำกลางคืนต้องหอบกลับกันมา
ทั้งที่อาการยัง
ทั้งอาการยังไม่ได้ดีขึ้นอ่ะผมก็มีความรู้สึกอ้าวแล้วทำไมมันสองมาตรฐานขนาดนี้ใช่ไหมฮะเพราะทำให้ผมมีความรู้สึกว่าโอเคผมต้องแสดงความเห็นเพราะเราต้องแสดงความเห็นในฐานะตัวแทนของนักโทษ คือนักโทษเนี่ยไม่มีโอกาสได้มาพูดอย่างนี้หรอก เขาอัดอั้นตันใจญาติพี่น้องเขาก็ไม่มีโอกาสมาพูด ผมเมื่อได้เห็นคุณเสรีพิศุทธ์ พูดถึงคุณทักษิณแล้วก็บ่งชัดว่าคุณทักษิณไม่ได้ป่วยวิกฤตจริงแต่ว่าได้รับการปฏิบัติเช่นนี้ผมก็จำเป็นที่จะต้องแสดงความรู้สึกเรื่องนี้ออกมา
ก็เลยมีคลิปที่พี่ได้ดูออกมา
ใช่ครับ
ทีนี้ เมื่อหลังจากนี้แล้วเนี่ยจะมีฝ่ายไหนหน่วยงานไหนหรือว่าประชาชนคนไหนทำอะไรยังไงได้บ้างคะจากสิ่งที่ได้พบได้เห็นรายการสองรายการนี้
ผมคิดว่าหนึ่งคนที่ จะไปยื่น นะครับต่อปปช. เพื่อซึ่งมีการยื่นไปแล้วเนี่ยเพื่อยื่นหลักฐานเพิ่ม
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆไม่ยื่นไม่เพิ่มก็ปปช.หน้าที่จะแสวงหาข้อเท็จจริง
ค่ะ
ได้เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ปรากฏในสื่อ ตั้งแต่เอาละประเด็นที่คุณเสรีพิศุทธ์พูดทั้งสองช่องอาจจะล่อหูล่อตา
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ไปบ้างแต่หลังจากนั้นก็มีหลายคนก็หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาตีแผ่มาย้ำเตือนเพราะก็น่าที่จะเข้าหูหรือเข้าตากรรมการที่ตรวจสอบผมก็เลยกรรมการตรวจสอบตัวถ้าไม่มีใครไปยื่นนะถ้าไม่มีใครไปยื่นเพิ่มเติมผมว่าเขาสามารถเรียกหลักฐานได้
ทีนี้สมมติถ้ามีการสอบสวนทวนความไปแล้วปรากฏว่า คุณทักษิณไม่ได้อยู่ในสภาพป่วยวิกฤตคุณทักษิณสามารถพูดคุยได้ จะมีใครโดนอะไรยังไงบ้าง
ผมว่าหนึ่งก็ ไล่ตั้งแต่ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ลงไป
ค่ะ ค่ะ
ถึงเจ้าหน้าที่ผบ.เรือนจำพิเศษ เจ้าหน้าที่ควรต้องรับผิดชอบฝ่ายการเมือง ผมก็คิดว่า รัฐมนตรี ทั้งหมดก็ต้องรับผิดชอบ
ค่ะ
หมอพยาบาล แล้วก็ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลตำรวจ
อ่า
ก็ต้องรับผิดชอบ
ค่ะ
คราวนี้จะรับผิดชอบแค่ไหนก็เป็นเรื่องของปปช.ที่จะชี้มูล
อืม
ครับ
ตอนนี้ปปชเคลื่อนไหวได้ยังคะ
ปปช.ก็ยังเงียบอยู่นะ
อืม
ยังเงียบอยู่คงจะยังยุ่งกับเรื่องโจ๊กอยู่มั้ง
<laughs> ทีนี้ถ้าสมมติว่าปปชยังไม่เคลื่อนประชาชน สามารถใช้สิทธิ์อันใด
เคลื่อน
เคลื่อนได้ไหม
ผมคิดว่าคปท.ก็เป็นหน่วยเขาเป็นกลุ่มการเมือง
อืม
ที่ มีความเคลื่อนไหวแล้วก็มีอิทธิพลสร้างแรงสะเทือนสั่นสะเทือนทางการเมืองได้ระดับหนึ่ง
อ่าฮะ
ก็ฝากไปยังคปท.ให้เคลื่อนไหวเรื่องนี้แต่ว่าคปท.ก็เคลื่อนผมก็เห็นแวบๆว่าเขาก็เคลื่อนอยู่แต่ว่าอาจจะจี้ย้ำไปอีกทีหนึ่งนะเพื่อที่จะกดดันให้หน่วยงานที่เขารับผิดชอบเรื่องนี้ได้มีความตื่นตัวมากยิ่งขึ้น
อ่าฮะ ครับ ทีนี้เรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับหมอด้วย
ครับ
นะครับ แพทยสภาเคลื่อนไหวได้ยังคะ
แพทยสภายังนะแต่ว่ามีแต่การซุบซิบนินทาภายใน ผมก็ฟังจาก ความเห็นของท่านชวนหลีกภัยซึ่งท่านเป็นอาจารย์บรรยายให้กับแพทย์อยู่เรื่อยท่านก็คลุกคลีกับแพทย์
ค่ะ
ก็มี แพทย์หลายคนแล้วก็ที่มาพูดกับท่านชวน
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นข้อมูลหนึ่งที่ แพทย์ก็คงจะรู้ผมว่าเรื่องแบบนี้มันปิดกันไม่มิดอ่ะ
ค่ะ
ผมว่าในวงการแพทย์เขาก็รู้ว่าป่วยจริงหรือไม่จริง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในวงการ การเมือง ในวงการแกนนำพรรคการเมืองก็รู้กันหมดแหละเพียงแต่ว่าโอเคใครจะออกมาพูดแค่นั้นแหละ
ทีนี้คำพูดในโซเชียลมีเดียคำสุดท้ายนะครับ เทพไทเคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่าเมื่อมีคนหนึ่งหลุดออกจากคุกอาจจะมีอีกหลายคนเข้าในคุกแทน
ใช่ใช่คือหมายความว่าถ้าคุณเสี่ยงที่จะปกป้องคนคนหนึ่งให้รอดคุก คุณก็ต้องรับกรรมคุณต้องรับผิดชอบในการกระทำที่การคุณกระทำให้คนคนนั้นเนี่ยออกจากคุกโดยไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียว
ค่ะ
คุณก็ต้องชดใช้คุณก็ต้องไปติดคุกแทนเขา